โย และนี่ก็เสียงจากอดัมบุญชัย ฮ่าฮ่า มาวันนี้เรามาอยู่กับ อาร์ โอ วี อีกแล้ว และผมคิดว่าผมจะเล่นสักสองตานะโหมดแรง มาเดี๋ยวลดเสียงลงหน่อย ลดเสียงลงหน่อยฮะ เฮ้ย มา อืม อืม ไหนดูก่อน มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ มันคืออะไร รูน มาทำไม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าตอนนี้มีฮีโร่อะไรมาขาย ลดราคาอะไรบ้าง ไม่ได้ ไม่มีอะไรมาขายขั้นค่าทุย ถ้าคันนั้นผมขอไปเริ่มกัน โอ้ยลดแสงสักนิดหน่อยดีกว่าเสียบตานี้ มา มาฮะ นี่ <laughs> มา ไหนอะ โอ้โอ้ วันนี้เล่นตัวอะไรดี โอ้ย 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 เหล็กเหล็กเหล็ก วันนี้ผมขอเล่นเป็น เออ เออ ตัวอะไรดีวะ เทนบอล ไม่อะ เออ เล่นตัวอะไรดีวะ อเลนเหรอ น่าจะได้อยู่นะ มาลองดูก่อนนะ อันไหนดี อันไหนดีบ้างเนี่ย ขอดูก่อน เออ อ่า อันไหนวะ อันไหนดี เออ โอ้ โอ้ ทำยังไง ทำยังไงดี ทำยังไง อันนี้ก็แล้วกัน อือหือ ไม่ทัน อือหือ โอ้ สกินไทยนี่ สกินไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์นะ ไทยแลนด์ มา อืม เราเป็นอะไร เราคือแก๊ก เราเป็นอะไร เราคือแก๊ก ดูมันฝั่งโน้นจะมีอ้อยอยู่ แล้วก็เทโร่ แล้วก็คิดว่านะ ตัวที่ผมน่าจะสู้ยากเลยแหละ น่าจะเป็น เออ ฮายาเตะ แล้วก็เวเลสฮะ น่าจะสู้ยากๆเลย อ้อยนี่ก็น่าจะยากอยู่เหมือนกันนะล่ะ เฮ้ย มา มากเลยฮะ อือหือ ไม่มาเลย อเลน อเลนพร้อมสู้
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ได้เลย
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
โอเคเดี๋ยวผมก็ไอ้นั่นดีกว่าเดี๋ยวผมจะฟาร์มก่อน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ฮ่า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  นี่นะฮะพิธีการเล่นอาเลนของผม คน อาเลนมันก็เล่นง่ายอยู่แล้ว
Have been defeated. An enemy has been defeated.
โดนหลอก
An enemy has been defeated.
โดนหลอกเฉยมาเดี๋ยว ยอของ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
เอ่อ เปลี่ยนเป็นรองเท้านี้ดีกว่า เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ขอรองเท้านี้ดีกว่านะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อะไรวะไม่เอามาเออ ยุงเนี้ยเออโอเคค่ะนี่แหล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 ะโอ้โหโอ้โห โอ้ยเวทเวท เดี๋ยวโดนซิดหยอดสุดต่อสุดถอดซีมอฮะ เฮ้ยรุมรุมรุมนี่หว่ารุมรุมรุม รุมรุมคลิซิกคลิซิกคลิกซี่มาช่วยหน่อย แบบเวลา อืม จะลองกดอันนี้
ข้างบนนี้
เสียวอ้อยนี่
ถอยก่อน
เสียวอ้อยจังเลยฮะ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
กลัวอ้อยมันจะเข้ามาไม่แน่ <sighs> อ้อยมันในนั่นละ
สักวันหนึ่ง ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ยังไงเราก็มีกันเวทอยู่แล้ว
ย่า ฮ่า เฮ้ย
เรียบร้อย ขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น โอเค โอเคฮะมาอืม
อดีตเป็นเพียงความฝัน
อืม นี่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 แน่
Your team has destroyed a tower.
เทวนาถ เทวนาถ เทวนาถเทวนาถตัวแน่นอน เฮ้ยดำ แมว
รู้ว่าความตายเป็นยังไง
มา
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมี
มาได้เวลาละอ๋อ
Been defeated.
นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นี่สตาร์บัสเต็ม นี่แน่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 
เสร็จฉันละ ย่า เฮ้ย
You have defeated
เรียบร้อยเก็บอีกหนึ่ง สักนิดสักหน่อยคงไม่เป็นไร
ลุยแล้วนะ เฮ้ย ย่า ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
อืมอืมนี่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  มา หาได้ดีกว่า ไม่เดี๋ยว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ลอริงออนฮะเออไปพูดผิดลอริออน
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
มา
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่า
เอ้ยเอ้ยโตโรโตโร โตโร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  นี่เนี่ยเอ้ยเอ้ยล็อกโตโร่ทำไม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมามา จิบหายแล้ว กลับแล้ว <laughs> มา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 เข้ามา คิดจะเข้ามา มามามาเข้ามาก็เข้ามาเฮ้ย นี่ก่อนนี่ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอา นี่แน่ เรียบร้อยโอ้ บ้าบจี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำไมทำไมต้องงานแบบนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ไม่นะป้อม
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
ป้อมตรู
โทโร่
โตโร
Your tower has been destroyed.
อ๋อสตาร์บัคสตาร์
Onslaught.
เวเรสงง งงโตโรไปไหน
ต้นกำเนิด
Double kill.
มีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ใส่ต้อง แอบให้ผม
Your tower has been destroyed.
ดูซิมันมาหรือเปล่าเนาะทำไมวะ ทำไมมึงต้องทำอย่างเงี้ยวะ
An enemy has been defeated.
โอ้โห
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
ไหนอะมันเป็ดประกายตรงไหนวะ บัวดาบผมเป็ดประกายไหนอะดาบของมัน เปลี่ยนประกายตรงไหนวะ สวัสดีจ้ะอ้อย
มันเปล่งประกาย
เอาอีกไปไหนจ้าเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีกทำไมผมไม่เข้าวะเมื่อกี้ เอาอีกจ้าไปไหนจ้า ได้เวลา เอาหน่อยเอาหน่อยเอ้ยนี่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  มาอุ้ยนะ เอ้ยเอ้ยทำไรเพื่อนวะทำไรเพื่อนฉัน เอ๊ะ
An ally has been defeated.
ไอ้ดำมันบอกมึง มันบอกมึงไอ้ดำ กูเลยแผน มันบอกมึง
An enemy has been defeated.
มันบอกมึง
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฮ่า ฉันเลยมันได้มันนี่กันได้มันได้มันนี่ดู ไอ้กูเบดมันนี่
เลือกเอาว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
มาได้มัน ไม่เข้าไปดีกว่า
บุกทะลวง
โจมตีโทโร่ เชื่อว่าไม่แน่อ้อยมันน่าจะเข้ามา
An enemy has been defeated.
และผมจะดักรออ้อยอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็มีตัวอะไรก็เข้ามาเองฮะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โยดำไร
อดีตเป็นเพียงความฝัน
นี่ ฟิกเกอร์
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โย
Your team has destroyed a tower.
ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โย มาเดี๋ยวผมจะดักรอคนอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ผมจะดู เคลียร์คลิป
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง
มา
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่า
โฮดบอโฮดบออออ ไปไหนจ้า เรียบร้อย <laughs> จิ้วจิ้วจิ้ว เนี่ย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 ฮ่าฮ่า ไหนเราต้องเข้าไปบวกแล้วฮะ อ่านี่ไงนี่ไง นี่ไงเวเลสเวเลสเวเลสเอาเอาเอา ไม่ดีเลยนะลุมแบบนี้มันไม่ดีเลยนะมันไม่ดีเลยนะเอานะนะมานะมานะ ปิงกู กลอริออนไปไหนจ้า อีกหนึ่ง ทริปเปิลไปดี เรียบร้อยไวโอเก็บได้สวยว่ะ เฮ้ยไวโอสวยสวยสวย มาได้เวลา เดี๋ยวดัก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ฮะ โอ้ยนี่ก่อนสิต้องเอาป้อมก่อน ไม่เอาไอ้นั่นนี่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  บุกทะลวงพวงสวัสดบานบุรีโอเคคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์